สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับเราจะมาเล่านะครับทำไมต้องเป็นเสื้อกันฝนนะครับ เสื้อกันฝนนะครับเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สามารถช่วยป้องกันไม่ให้เราเปียกฝนได้นะครับ ตามท้องตลาดมีเสื้อกันฝนอยู่หลายแบบให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกันฝนแบบใช้แล้วทิ้งที่มักจะใช้วัสดุที่บางนะครับ และค่อนข้างขัดง่ายนะครับมาทำนะครับ แต่ใส่แล้วนะครับไม่อึดอัดสามารถพกไปได้สะดวกนะครับเพราะน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบา และเมื่อพับนะครับก็จะมีขนาดเล็กนะครับ หรือจะเป็นเสื้อกันฝนที่หนาขึ้นมาหน่อย กันฝนได้ดีขาดยากและทนทานกว่านะครับ แต่ก็น้ำหนักนะครับจะหนักกว่าเสื้อกันฝนธรรมดานะครับ ถึงจะพับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเถอะทะนะครับ วัสดุที่ใช้ทำเสื้อกันฝนกันนะครับ หนึ่งในวัสดุที่ใช้ผลิตสามารถกันฝนได้ก็คือผ้า Cotton เคลือบนะครับ มักจะใส่กับเสื้อโค้ทโดยเพิ่มไปกับวัสดุที่ใช้ในการผลิตเสื้อโค้ทนะครับ คือระบายอากาศได้ดีนะครับ ไนลอนโพลีเอสเตอร์นั่นเองนะครับ ส่วนวัสดุนะครับที่ใช้การผลิตเสื้อกันฝนได้แก่นะครับ Gore-Tex นะครับ เป็นผ้าชนิดพิเศษที่คุณสมบัติกันฝนระบายอากาศได้ดีนะครับ แล้วก็ไมโครไฟเบอร์นะครับ ผ้าโพลีเอสเตอร์ไมโครไฟเบอร์เนี่ยแหละครับนำมาเคลือบด้วยสารนะครับ ก็จะทำให้เหมาะกับการนำมาเป็นเสื้อกันฝนได้นะครับ อย่างที่สามนะครับก็เป็นโพลียูเรเทนลามิเนตนะครับ เป็นโพลิเมตนะครับที่ชนิดหนึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างโพลีเอสเตอร์นะครับและ Cotton เข้าด้วยกันนะครับนำมาติดเข้ากับกาวนะครับ และผ่านเครื่องเคลือบนะครับทำให้ได้ผ้าที่มีความแข็งทานนะครับ รวมถึงกันน้ำได้อีกด้วยนะครับ